Hearing me fall in love, not with him, not with the past, but with no shove. Hearing me fall in love. Not with then, not with what was, but with no shove. Hearing me fall in love. Hearing me fall in love.
สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีธนูทุกท่านนะคะ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงความรักรายเดือนค่ะ ซึ่งก็จะให้ผลนะคะ ในช่วงเดือนสิงหาคมทั้งเดือน การทำนายเป็นการทำนายรวมนะคะ ยังไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้น ดึงดูดพลังงานดีๆไปจากคลิปนี้นะคะ ถ้าต้องการการทำนายที่แม่นยำมากกว่านี้ในรายบุคคล แนะนำให้ดูดวงส่วนตัวเท่านั้น ส่วนใครนะคะต้องการที่จะดูดวงส่วนตัวกับส้ม หรือต้องการเรียนดูดวงไพ่ยิปซี หรือสนใจวอลเปเปอร์เสริมดวงหน้าจอมือถือก็สอบถามเข้ามาได้นะคะ ตามรายละเอียดด้านล่างได้เลย ส้มฝากกด subscribe นะคะ ฝากกดติดตามช่องนี้เป็นกำลังใจให้ส้มด้วยค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดในทุกคลิปที่ออกมาด้วยค่ะ สำหรับชาวธนูนะคะ ชาวธนูเนี่ย เอ่อ ใน ในเรือนปัตตนิของคุณเดี๋ยวจะมี เดี๋ยวจะมีดาวศุกร์ ดาวศุกร์เข้ามาแหละ นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย พอมาเจอกับดาวพฤหัสบดีเนี่ย เขาเป็น เป็นคู่ที่ค่อนข้างดีต่อกันนะคะ เสริมกันนะคะ เพราะฉะนั้นส้มมองว่าในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนี่ย ค่อนข้าง ค่อนข้างโอเค ต้องบอกแบบนี้เลย นะคะ เอ่อ ดาวพฤหัสบดีเนี่ย นะคะ ก็เป็นดาวที่มาจากเรือนชะตาคุณนะคะ แล้วก็ไปอยู่ในเรือนปัตตนิของคุณด้วย นะคะ เพราะฉะนั้นส้มมองว่า ถึงแม้ว่าจะมีการเดินไม่ค่อยปกติ แต่ดาวห้า ดาวพฤหัสก็ยังเป็นดาวสุภเคราะห์อ่ะ เป็นดาวดีอ่ะนะคะ เพราะฉะนั้นพอมีดาวศุกร์เข้ามาเสริมด้วยอะค่ะ ส้มมองว่าอะไรหลายๆอย่าง มันยังโอเคอยู่ <laughs> มันยังโอเคอยู่นะคะ สำหรับคนที่มีคู่นะคะ ก็ยังถือว่าโอเคอยู่นะคะ อุปสรรคปัญหาก็มีเป็นเรื่องปกตินะคะ แต่ว่ามันไม่ได้แย่อ่านะคะ คนโสดก็อาจจะมีเกณฑ์นะคะ ที่จะได้พบเนื้อคู่ด้วยนะคะ มาดูกันในเรื่องของไพ่กันบ้าง ก่อนที่จะไปดูไพ่นะคะ ส้มต้องบอกว่า เอ่อ ในเรื่องของดวงดาวเนี่ย ตามราศีเนี่ยนะคะ สามารถดูได้ดาวจันทร์ดาวศุกร์ดูได้ แล้วก็ลัคนานะคะ ถ้าเป็นลัคนาจะเป็นสิ่งที่คนอื่นมองเห็นนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นราศีจะเป็นสิ่งที่เป็นจริงๆนะคะ โอเคมาดูกันเนาะ เริ่มจากคนมีคู่ทั้งผูกมัดและไม่ผูกมัดชัดเจนและไม่ชัดเจน มีคนที่คบหรือคุยกันมามากกว่า หก เดือนขึ้นไปนะคะ ถือว่ามีคู่มาดูรวมกันตรงนี้ค่ะ ใบแรกขึ้นไพ่เอ่อ อัศวินถือถ้วยหัวกลับค่ะ มี มีเรื่องดื้อๆอยู่ต้นเดือน ต้นเดือนนะคะ สิบวันแรกนะ เพราะว่าขึ้นไพ่เอ่อ เดอะซันหัวกลับด้วย มีคำพูดบางคำที่ไม่ค่อยน่ารัก จากฝั่งใดฝั่งหนึ่ง อาจจะเป็นฝั่งผู้ชายอะนะคะ ไม่ คำพูดไม่ค่อยน่ารัก มีอารมณ์แบบดื้อๆ แบบเด็กๆ ไม่ค่อยฟัง เถียงกันเล็กน้อยนะคะ แต่ในบางคู่ก็ต้องบอกว่ามันเป็นเรื่องของการที่มีคนเจ้าชู้เลยก็ได้ นะคะ แล้วก็มีความสัมพันธ์ใหม่ๆลับๆเกิดขึ้นนะคะ ในบางกรณีมันเป็นเรื่องของการที่ไม่ได้พูดถึงปัญหาลึกๆ เกี่ยวกับปัญหาลูกๆหลานๆน่ะ อืม เกี่ยวกับปัญหาเด็กๆอ่ะ ก็ได้นะคะ นะ เพราะว่า ต้องบอกว่าในบางคนอาจจะ เป็นคู่ที่แบบมีลูกติดมาอะไรอย่างนี้เนาะ อาจจะเป็นปัญหาแบบนี้ได้นะคะ แต่ว่าหลังจากวันที่สิบอะทุกอย่างก็โอเคขึ้นนะคะ นะ เข้าอกเข้าใจได้พูดจาได้คุยได้เคลียร์ได้ไปท่องเที่ยว นะคะ แล้วก็ได้เปิดอกเปิดใจในการคุยกันค่ะ นะคะ เพราะว่าขึ้นไพ่เอ่อหกไม้เท้าเนาะ เปิดอกเปิดใจในการคุยกันนะคะ ควีนถ้วยนะคะ ควีนถ้วยหัวกลับ เดี๋ยวพอครึ่ง ในช่วง ครึ่งเดือนหลัง ระวังอารมณ์นิดนึงนะ นะคะ จริงๆอ่ะช่วงกลางเดือนมันเข้าใจกันค่อนข้างดี แต่ว่าเดี๋ยวมันจะมีเรื่องแบบนี้ค่ะ ส้มมองว่าเป็นเรื่องคนใกล้ชิด เป็นเรื่องคนรอบตัว เวลาคนรอบตัวเห็น เห็นคุณสองคนมีความสุขอ่ะ เขาจะมีอารมณ์ขึ้นขึ้น เออ นะคะ มีเอ่อ เนี่ยค่ะ อัศวินดาบเนี่ย เออ แบบ อยากไปเที่ยวด้วย อะไรอย่างเงี้ย เวลาเห็นคู่คุณไปเที่ยวอ่ะ จะมีผู้หญิง ที่เป็นญาติญาติไม่รู้ว่าญาติใครนะ นะคะ อาจจะแบบอยากไปเที่ยวด้วยความรักไม่ใช่เรื่องของคนสองคนค่ะ ขึ้นไพ่ห้าไม้เท้าเห็นไหมคะ เป็นความรักที่มีหลายคนจับจ้อง หลายคนอยากมีส่วนร่วม มันเหมือนกับว่า อารมณ์แบบ น่าจะมีใครคนหนึ่งหรือทั้งสองคนเป็นคนสาธารณะ หรือว่าเป็นคนที่มีคนชอบเยอะ เออ เป็นคนที่ทั้งสองฝ่ายก็ได้ หรือมีใครบางคนที่มีคนชอบเยอะ แล้วเขา เขาไม่อยากให้คุณคบกันน่ะ หรือบรรดาญาติๆก็ ก็รู้สึกแบบ อยากเป็นก้างอะ ไม่อยากให้คุณมีความสุขเกินไป เขา เขาอยากได้รับการแบ่งปันความรักบ้างอะไรอย่างเงี้ย เออ เป็นอารมณ์แบบนี้นะ เหมือนคน คือความรักของคุณดี หลายคู่เนี่ยความรักของคุณดี แต่ว่า คนข้างๆ คนรอบข้างอะ ไม่เห็นด้วย ไม่เห็นด้วยแบบที่เขาไม่อยากให้คุณมีความสุขมากกว่าเขาอะค่ะ เออ มีคนอิจฉา ชาวธนูความรักคุณดีจนคนอิจฉา อารมณ์แบบนี้เลย นะคะ นี่เป็นการเปิดแบบ สิบสอง ราศีนี้เพิ่งจะมีไว้แบบเนี้ย ที่มันชัดมากๆว่า โอ้โห คุณเป็นคู่ที่น่าอิจฉาแล้วคนอิจฉาจริงๆ นะคะ อืม แล้วก็ อาจจะเป็นจริงๆ อาจจะเป็นอารมณ์ของคุณสองคนในช่วงครึ่งเดือนหลังก็ได้นะคะ ที่ต้องระวังอารมณ์ความใจร้อนน่ะ เออ นะคะ ทั้งๆที่เคลียร์กันไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะ แต่ว่ามันก็อาจจะมีแบบเหมือน เหมือน เอ่อ ญาติทั้งสองฝ่ายจับจ้องในการคบในการคุยกันแล้ว มันก็ทำให้คุณทั้งสองคนรู้สึกอึดอัดใจ และอาจจะมีปัญหากันได้ อันนี้ก็ใจเย็นๆนะ อย่าเอา พลังงานของคนอื่นที่มองอะ มาทำให้ความสัมพันธ์เรามันแย่นะ อันนี้เตือนเลย นะคะ อันนี้เตือน นะคะ อืม เรื่องอารมณ์เรื่องอะไรเนาะ คุยกันด้วยความเมตตานะคะ อืม ถ้ารู้สึกว่า เออ มัน มันมีคนจับจ้องมีอะไรอย่างเงี้ย ก็ค่อยๆคุยกันได้ ค่อยๆเคลียร์ ค่อยๆคุยเนาะ เพราะว่าคนที่เขารักเราจริงอะนะคะ เขาจะสามารถที่จะรับมือกับการพูดคุยกับการเคลียร์ของเราได้ นะคะ อืม ผู้ที่มีอิทธิพลนะคะ กับชาวธนูนะ ขึ้นไพ่เอ่อ ชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะ ส้มมองว่าในกรณีแรกคือเขาคิดถึงคุณมากๆ คิดอยู่ มีคุณอยู่วนอยู่ในหัว มีคุณวนอยู่ในหัวตลอดเวลา คิดฟุ้งซ่านเรื่องคุณเยอะมากๆนะคะ ในอีกกรณีหนึ่งนะคะ คือเขามีอีกหลายๆคนในความสัมพันธ์ และอาจจะเข้ามาหาคุณด้วยเรื่องผลประโยชน์นะคะ ยังอยู่ในชีวิตคุณด้วยเรื่องของผลประโยชน์ก็ได้ Justice หัวกลับนะคะ มันมีความรู้สึกไม่สมดุลน่ะ มีความรู้สึกว่ามันไม่แฟร์กันน่ะ ชาวตุล ชาวตุลน่ะ หรือมันเป็นอารมณ์ที่เขาไม่ยอมปล่อยไม่ยอมไปก็ได้ หรือมีการใช้อารมณ์รุนแรงใส่คุณก็ได้นะคะ เพราะว่าส้มก็เห็นมีคนใจร้อนในนี้เช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ขึ้นไพ่ชาวธาตุลมกุมมิถุนตุลด้วยนะคะ อืม อันนี้ให้ ให้ระมัดระวังเนาะ นะคะ Serenity ชาวกันนะคะ ชาวกันเนี่ย ส้มมองว่าเขาค่อนข้างสงบนะคะ ช่วงนี้มีเซนส์แรงเซนส์ดี นะคะ เอ่อ มันอาจจะมีเรื่องราวเก่าๆ แต่ส้มมองว่าไม่ได้เยอะนะคะ อืม ส่วนใหญ่ส้มมองว่าเขาอยู่แบบสงบสงบอะ เขามีโลกส่วนตัวสูง และเขามีเซนส์ด้วย เออ มี มีเซนส์ในการหาข้อมูล เขารู้ว่า เขารู้ว่าว่าชาวธนูเป็นยังไง อยู่ยังไง มีใครหรือเปล่า อะไรเงี้ย นิ่งๆ สงบสงบ เออ ไว้แลดูแบบ มันมันแอบแอบน่ากลัวลึกๆ เออ ประมาณนี้นะ เออ แต่จริงๆเขาเป็นคนที่ เออ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีวุฒิภาวะดีอ่ะ <laughs> ต้องบอกแบบนี้เลยนะคะ โอเค ถ้าไม่ขึ้นราศีคนของคุณมาดูตรงนี้ได้ทุกราศีนะคะ ผู้ที่มีอิทธิพลกับชาวธนูค่ะ เอ่อ ส้มมองแบบนี้ค่ะว่า เขายังไม่ไปจากความสัมพันธ์นะคะ เขายังไม่ไปจากความสัมพันธ์นะ แม้ว่าจะมีปัญหาในความสัมพันธ์หรือว่าบางทีอาจจะเลิกลาหรือหย่าร้างแต่ยังไม่ยอมไปนะคะ นะ เออ ยังอยู่ด้วยเรื่องผลประโยชน์หรือว่าอะไรแบบนี้อยู่นะกับชาวธนูอะนะคะ แล้วก็ ส้มมองว่า ถ้าเป็นความสัมพันธ์ที่ปกติ นะคะ มองว่าอาจจะมีปัญหากันบ้าง แต่เขาก็ยังอยู่กับคุณนะคะ เออ แล้วก็ค่อนข้างที่จะใจเย็น พยายามใจเย็นนะคะ มันมีสองเวอร์ชันนะ คนเนี้ย เขาอาจจะ เวลาเย็นก็เย็นมากเลย แต่เวลาร้อนก็ร้อนเวอร์ เออ เวลาปะทุระเบิดนี้แบบ ใครเข้าหน้าไม่ติดเลยอะ อารมณ์แบบนี้เลยนะคะ อืม อีกกรณีหนึ่งคือเขาอาจจะเป็นคนที่ไม่ยอมปล่อยไม่ยอมไป แล้วเขามีอีกหลายๆความสัมพันธ์ก็ได้นะคะ ต้องบอกแบบนี้เลยนะ นะคะ แล้วก็มีคนยอมอยู่ในความสัมพันธ์ด้วยนะคะ แบบลับๆอะนะ ในส่วนของคนโสดนะคะ โสดสนิท โสดมีคนเก่า โสดมีคนคบหรือคุยไม่ถึงหกเดือนค่ะ โสดสนิทนะคะ เอ่อ โสดสนิทมองว่าคุย คุยทั่วค่ะ คุยได้เรื่อยๆเลย นะคะ อืม บางคนเนี่ยอาจจะคุยกับคนมีคู่ด้วย บางคนนะ มีคนมีคู่นะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูเข้ามานะคะ นะ แต่ว่าพอคุยกันได้แป๊บๆก็ ชาวธนูก็อาจจะไม่เอา หรือว่า อีกฝ่ายหนึ่งอะค่ะ คุยกันได้แป๊บๆก็อาจจะรู้สึกไม่ใช่ละ เออ มันจะแบบจบไวมากอะ คือการมาจีบอะ มันจีบได้แป๊บเดียวจริงๆนะ คุยกันได้แป๊บเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออ คนเก่ามีกลับเข้ามาไหมนะคะ ให้ระมัดระวังชาวตุล ชาวธาตุลมกุมมิถุนตุล ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูเป็นการกลับมาแบบชวนทะเลาะมากกว่าค่ะ เออ กลับมาแบบชวนทะเลาะนะ ถ้าเป็นชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูในบางคนกลับมาแบบดีก็ได้ แต่ให้ระมัดระวังชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก กลับมาเพื่อเรื่องของผลประโยชน์ นะคะ ประมาณนี้เลย คนโสดที่มีคนคบหรือคุยไม่ถึงหกเดือนค่ะ ในช่วงสิบวันแรกอาจจะมีปัญหานะคะ จากคนรอบตัวลูกๆหลานๆ หรือว่าคำพูดที่ไม่ค่อยน่ารักค่ะ หรือว่าเงียบๆไปอะไรแบบนี้ หรือว่าจับได้ว่า เจ้าชู้หรือว่ามีแฟนแล้วนะคะ เอ่อ ในการเคลียร์กันอาจจะเคลียร์กันไม่ลงตัวค่ะ ส้มบอกเลย สำหรับคนที่มีคนคุยนะ เคลียร์กัน ลงตัวค่อนข้างยากมากๆเลย นะคะ อืม ยิ่งถ้าเกิดว่าเคลียร์กันแบบมีหลายๆคนอยู่ร่วมด้วยจะไม่ดีเลย นะคะ ในการเคลียร์กันคุยกันอาจจะต้องคุยกันเคลียร์กันสองคนแล้วก็เปิดใจนะคะ นะ แต่มันเหมือนกับว่ามันไม่ค่อยมีการเปิดใจเลยอะ อาจจะไปกันต่อได้ค่อนข้างลำบากนะคะ กับการคุยกันอย่าใช้อารมณ์เด็ดขาดเลยนะคะ ชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกค่ะ เอ่อ อาจจะมีในเรื่องผลประโยชน์เนาะ แล้วก็ ชาวธาตุลมกุมมิถุนตุลในการคุยกันเขาจะยังไม่ยอมปล่อยคุณไปอะ แต่ว่าถ้าคุณอยากจะออกไปจากความสัมพันธ์เนี้ย มันพอเวลา ให้เลี่ยงการเผชิญหน้าดีกว่า ถ้าเกิดว่าเผชิญหน้ากันแล้วมันไม่โอเค มีการใช้อารมณ์มันก็ไม่ค่อยดีเนาะ ต้องบอกแบบนี้นะคะ อืม สำหรับคนคุยอ่ะ มัน มันมีสิทธิ์อ่ะ ที่ ที่จะแบบ ตัดสินใจที่จะไม่ไปกันต่อได้อ่ะ ค่อนข้างง่ายเลยนะคะ มาดูกันในเรื่องของไพ่ Shadows Cap Tarot นะคะ แนะนำอะไรกับ ชาวธนูบ้าง Seven of Pentacles นะคะ Seven of Pentacles ค่ะ อืม ส้มมองแบบนี้ว่าการแนะนำอ่ะ นะคะ ทำยังไงให้ความรักดีเนาะ ต้องวางตัวยังไงนะคะ คือ ค่อยๆเลือกคนโสด ค่อยๆเลือก ไม่ต้องรีบนะคะ เลือกผลไม้ที่ดีที่สุดนะคะ ในป่าหิมพานต์ เลือกผลไม้ที่ดีที่สุด ค่อยๆเลือก นะคะ ไม่ต้องรีบ อืม รีบร้อนไม่ดีค่ะ รีบร้อนไม่ดีเลย นะคะ เดี๋ยวมันมีปัญหาทีหลังได้เนาะนะคะ แล้วก็สำหรับคนที่มีคู่นะคะ ส้มมองว่าค่อยๆพิจารณา เวลาเจออะไรนะคะ ที่ไม่ชอบมาพากลเนี่ย ค่อยๆถาม ค่อยๆดู ค่อยๆพิจารณานะคะ อย่าบูมบาม ในการที่จะเคลียร์นะคะ เออ ในการเคลียร์การคุยกันดีๆนะคะ บางทีอย่าบูมบาม ดูไปก่อนก็ได้ ยังไม่ต้องรีบถาม ไม่ต้องรีบพูดก็ได้ ดูสถานการณ์ไปก่อนก็ได้ งานนี้ต้องใช้ความละเอียดและใช้เวลาค่ะ ถึงจะดี อย่าใจร้อนที่จะแบบ ก็เราอยากรู้ไวๆ เราจะรู้ เราจะได้รู้ว่าควรลงใจหรือไม่ควรลงใจ นะคะ บางทีมันไม่ได้รู้อะค่ะ มันแตก แตกหักกันไปก่อนแล้วอะไรเงี้ย ก็จะเสียดายนะคะ มาดูกันในเรื่องของ ไพ่ Oracle นางฟ้าแนะนำอะไรกับ ชาวธนูบ้างนะคะ ในช่วงเดือนสิงหานี้นะ ขึ้นไพ่อะ คือขึ้นไพ่อะธงแดง แล้วก็หน้ากากอะ Deception แล้วก็ธงแดงคือขึ้นแบบประกบ ประกบไพ่ Wedding อะคุณ ประกบไพ่ Wedding อะ คือส้มจะบอกว่าคู่ไหนที่เตรียมที่จะมั่นหมายแต่งงานอะดูกันให้ดีนะ ดูดีๆนะ ดูดีๆเลยนะคะ เพราะอะไร เพราะว่าการมั่นหมายแต่งงานที่รวดเร็วเกินไปค่ะ มันอาจจะมีอะไรแฝงอยู่ มันอาจจะมีเรื่องของผลประโยชน์ที่ไม่ชอบมาพากล เอาเปรียบคุณจนเกินไปก็ได้ หรือมีเรื่องของการปิดบังซ่อนเร้นในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ เพราะฉะนั้นงานนี้เนี่ยอย่าตัดสินใจเร็วนะคะ ถึงแม้ว่ามันจะมีไพ่แต่งงานก็ตาม ในการแต่งงานเนี่ยมันมีอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่า มันมีการหวังผลประโยชน์อะไรหรือเปล่า ดูให้ดีเลยค่ะนะคะ เพราะว่าถ้าขึ้นไพ่ธงแดง ขึ้นไพ่หน้ากากแล้วประกบไพ่เวดดิ้งแบบนี้ มันเยอะไป เออ red flag มันเยอะไป นะ ส้มอยากไม่อยากให้รีบร้อนที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ในตอนนี้ถ้ารู้สึกเอ๊ะนะคะ อาจจะต้องยั้งยั้งไว้ก่อน ปรึกษาคนรอบข้างก่อน ใจเย็นๆก่อน <laughs> นะคะ เออ อันเนี้ยให้ใจเย็นๆ เพราะมัน มันมีช่วงที่ใจร้อนอยู่เนาะ อืม นะคะ ส้มถึงได้รู้สึกว่าบางทีมีเรื่องของเพื่อนฝูงที่รู้สึกว่าไม่ ไม่อยากให้ชาวธนูกับคู่กรณีอะได้รักกัน เพราะว่ามันเขาอาจจะเห็นถึงอะไรบางอย่างในคู่ของคุณก็ได้แล้วเขาอยากจะเตือนหรือเปล่า ประมาณนี้นะ ดูให้ดีนะคะ มาดูสัญญาณคู่แท้กันค่ะ ใครคู่แท้ในเดือนสิงหาใครที่เข้ามาแล้วเป็นคู่แท้ของคุณไม่ทำให้คุณเจ็บปวด เขามาหรือยังอะไรประมาณนี้เนาะนะคะ จะได้แบบชัดๆเนาะ เออ เนี่ยมันมีเรื่องเกี่ยวกับบรรดาญาติๆจริงๆเหรอคุณ เนี่ยมีเรื่องเกี่ยวกับลูกอะนะคะ reconciliation นะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะแบบ เอ่อ ห่างกันแล้วก็กลับมาใหม่อะไรอย่างงี้เนาะ เออ หรือมันเป็นเรื่องของการที่คุณอาจจะเป็นคู่แท้กันนะคะ เพียงแต่ว่าต้องใช้ใจสื่อสารใจและงานนี้บอกเลยว่าความรักไม่ใช่เรื่องของคนสองคนจริงๆ เพราะมีเรื่องของญาติๆนะคะ เชื้อชาติศาสนา ความเหมาะสมขนบธรรมเนียมประเพณีอะไรที่อาจจะต้องรอ แต่สำคัญคือ เอ่อ ถ้าเป็นเนื้อคู่จริงๆจะสามารถผ่านกันไปได้ด้วยการใช้ใจแลกใจในการพูดคุยกันนะคะ ใช้ความจริงใจ ถ้าใครที่วิธีการนะ ที่จะดูว่าใครเป็นเนื้อคู่ ถ้าใครที่สามารถคุยกับชาวธนูได้แบบเปิดใจนะคะ กล้าที่จะสื่อสาร กล้าที่จะพูดคุยกันเยอะๆ ดีฟทอล์ก เพื่อเปิดใจอันนั้น มีสิทธิ์ เราจะฝ่าฟันนะคะ ไปด้วยกัน เพื่อให้เป็นที่ยอมรับของญาติทั้งสองฝ่าย เออ คือมีการสู้ มีการคุยนะคะ อันเนี้ยดี แม้ว่าอาจจะมีในเรื่องของลูกติด อาจจะมีในเรื่องของคนรักเก่าอะไรที่ที่กลับเข้ามาเป็นธงแดงอะไรก็ตามนะคะ แต่ถ้าเกิดว่า มีการพร้อมที่จะใช้ใจสื่อใจ นะคะ ใช้คำพูดสื่อคำพูดในการคุยกัน ในการร่วมกันแก้ไขปัญหาบอกเลยว่าอันนี้คือคู่แท้ นะคะ แต่ถ้าเกิดว่ามีปัญหาแล้วแบบ หาย เงียบ ไม่จัดการ นะคะ กลัวการ deep talk แบบนี้คือไม่ใช่ค่ะนะคะ นี่คือวิธีการสังเกต ขอบคุณชาวธนูนะคะ ขอให้ชาวธนูนะคะ มีความรักที่ดี โชคดีในความรักทุกคนแล้วก็สุขภาพแข็งแรงค่ะ ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
Hey, ไปจะบังกับรักที่ได้ เออ ระวังตัวหน่อยนะครับ คุณกำลังตกหลุมของคุณเองครับฟ้าฟ้าผมแค่ยืนเฉยๆยังทำให้เธอสั่นก็เพราะผมรู้ทันก่อนเธอจะรักผมซะอีกนั่นแหละฮะแน่บอกว่าว่างแต่ไลดู story ทุกวันปากบอกไม่หวั่นแต่เจอหน้าผมก็ทำหลุดฟอร์มกัน จะบอกว่าไม่รู้ใจตัวเองก็ไม่เชื่อ เพราะภาษากายของเธอมันฟ้องแทบจะเขียนชื่อผมลงเสื้อ ใครกันแน่ที่เผลอใจไปก่อน ใครกันแน่ที่รอข้อความตอนนอน ระวังตัวหน่อยนะครับ คุณกำลังตกหลุมของคุณเองครับ